ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่างเลยไอ้โง่เอ้ย พวกแกไปสั่งสอนบทเรียนให้มัน และบอกมันด้วยว่าอย่าได้โผล่มาที่นี่ที่เมืองเฉิงจิงอีก ครับผม ตำแหน่งรองประธานของไฮหลูว่างอยู่ มันควรจะเป็นโอกาสให้เราได้เข้าไป แต่ไอ้โง่นั่นทำทุกอย่างพังหมด แม่งเอ้ย บรรณาธิการของ วัวหลงสตูดิโอถูกทำร้าย วัวหลงสตูดิโอ อย่าทำร้ายผมอย่าทำผมเลย ผมขอโทษครับ ไม่ต้องห่วง ฉันมาที่นี่เพื่อช่วย ถ้านายสนใจ ก็เข้าร่วมกับพวกเราสิ เราต้องการมืออาชีพแบบนาย งานของเราไม่ใช่การถ่ายรูปแบบปาปารัสซี่ แต่เงินดีเลยล่ะ ทำไมนายไม่ลองคิดดูสักหน่อย ทำไมคุณถึงมาช่วยผมล่ะครับ หรือใครบอกให้คุณมาทำแบบนี้ เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ตอนนี้ไม่มีใครกล้าจ้างนายทำงานแล้ว แต่ชีวิตก็ยังต้องเดินต่อไปไม่ใช่ใช่ไหม ใช่แล้ว เขาอาจจะเป็นคนเดียวที่ยังมองเราเป็นคนอยู่ ทำไมถึงต้องลังเลล่ะ โอเค ผมเอาด้วยครับ เรียบร้อย แต่ฉันไม่เข้าใจเลย หลินชองสมควรโดนแบบนั้นแล้ว ทำไมเธอกับจริงๆถึงช่วยเขาล่ะ ความสงสารจากศัตรูนี่แหละ เจ็บปวดที่สุด ความอัปยศอดสูคือการแก้แค้นเดียวที่เหมาะสมกับเขา การทำร้ายร่างกายไม่มีความหมายหรอก ใช่แล้วถ้าเขารู้ว่าเขาได้รับความช่วยเหลือจากศัตรูตัวฉกาจเขาต้องอับอายมากแน่ๆ ยังไงก็เถอะแฟชั่นวีคฤดูหนาวกำลังจะมาถึงแล้ว คุณโม่จัดการเรื่องงานให้เธอหรือยัง จริงๆกำลังจะแต่งงาน ฉันจะกลับไปทำงานหลังจากงานแต่งของเธอ เร็วจังพวกเขาไม่ต้องเตรียมการเลยเหรอ พวกเขาเชิญแค่ศิลปินของไฮหลูและเพื่อนแค่ไม่กี่คน พวกเขาไม่ต้องการเตรียมอะไรมากหรอก ยังไงรักแท้ก็วัดกันที่ตอนจบอยู่แล้ว ฉันต้องการให้หลินชองเป็นตากล้อง ฉันจะให้เขาได้เห็นว่าผู้หญิงที่เขาเกลียดที่สุดมีความสุขขนาดไหน ฉันไม่นึกเลยว่าพวกคุณจะแต่งงานกันเร็วขนาดนี้ เราแค่ไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วนะ มันเริ่มหนาวแล้วนะ เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก เราคือคนที่กำลังจะแต่งงานแต่ทำไมเราถึงรู้สึกอิจฉาพวกเขาล่ะ นี่ คืนนี้มีงานจุดโคมลอยด้วยนะ อยากจะมาไหม แน่นอนสิ คุณขออะไรเหรอ สันติภาพสำหรับประเทศและโลกนี้แล้วก็ หนิงและถิง ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ให้เธอมีความสุขกับงานแต่งงานของเธอไป นี่เป็นความสุขครั้งสุดท้ายของเธอแล้ว หลังจากนั้นก็เริ่มดำเนินการตามแผนได้เลย ฉันหวังว่าพวกเขาจะชอบเซอร์ไพรส์ที่ฉันเตรียมไว้ให้นะ งานแต่งงาน นายไม่ได้บอกฉันนี่ว่าจะต้องมาถ่ายรูปให้หูจริงๆอ่ะ นี่นายจ้างฉันในนามของไอหลูเอนเตอร์เทนเมนต์งั้นเหรอ หรือว่าโม่ถิง ถ้าพูดให้ชัดก็คือถังหนิงกับอู่จริงๆ ฉันรู้ว่านายมีเรื่องกับพวกเธอ แต่พวกเขาเป็นคนเดียวที่จะช่วยนาย นายยังคิดแค้นอยู่อีกเหรอ ฉันไม่ได้บังคับนายนะ ถ้าอยากจะไปก็เชิญได้เลย เราไม่นึกเลยว่าผู้หญิงที่เราพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อใส่ร้าย เธอจะให้โอกาสเราได้ใช้ชีวิตต่อไป น่าตลกจริงๆ ก็ได้ มาลุยกันเลย ฉันดูเป็นยังไงบ้าง สวยมากเลยจ้า เธอไม่อิจฉาเหรอ ตอนนี้เธอเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะ อย่าไปเที่ยวมีเรื่องกับใครอีกล่ะ เธอต้องดูแลตัวเองและมีความสุขมากๆนะ ฉันจะพยายามนะ งานแต่งงานได้ดำเนินไป ขอให้พวกเธอรักกันตลอดไปนะ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามากันในวันนี้ พวกเราไม่มีแขกมากนักนอกจากพวกคุณ เพื่อนของเราในไหหรูทุกคนต่างเป็นครอบครัวของเรา พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่พวกคุณมาเป็นสักขีพยานในช่วงเวลาสำคัญของเรา จริงๆ ฉันมีเรื่องหนึ่งที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้บอกเธอ ครั้งแรกที่ฉันได้เจอเธอในไหหรู ฉันอดคิดไม่ได้ว่าเธอช่างเป็นผู้หญิงที่น่าทึ่ง เธอมีเรื่องราวมากมายในดวงตาของเธอ ช่วงที่ฉันตกหลุมรักเธอคือช่วงที่เธอได้รับบาดเจ็บ ช่วงเวลานั้นเธอกำลังโศกเศร้า ฉันไม่รู้เลยว่าจะช่วยเธอได้ยังไงบ้าง ฉันนึกว่าฉันชอบเธอในแบบเพื่อนคนหนึ่ง ฉันไม่เคยรู้เลยจนกระทั่งเห็นเธอยืนหยัดเพื่อถังหนิงและต่อสู้กับคนอื่น ตอนนั้นฉันได้รู้แล้วว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อใครสักคน สังคมที่เต็มไปด้วยความน่ารังเกียจ พวกเขาพูดจาว่าร้ายเธอ พูดว่าเธอไม่คู่ควร เธอต้องเจอกับเรื่องพวกนี้ แต่จริงๆ ความรักมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น ฉันไม่เคยบอกเธอว่าเธอเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญที่สุดที่ฉันเคยพบมา เธอเป็นแสงสว่างในชีวิตของฉัน จากนี้ไปฉันจะปกป้องเธอ แสงสว่างของชีวิตฉันจะต้องไม่เจ็บปวดอีก ถ้าพ่อแม่ของจริงๆยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาคงมีความสุขมากเลยนะ พวกเราเองก็มีความสุขค่ะ หลูเคอร์ ผมขอตัวเดี๋ยวนะ ได้ค่ะ คุณโม่เกิดเรื่องแล้วครับ บล็อกเกอร์ที่เรียกตัวเองว่าแคนดี้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องฉานฉาน ทุกคนโกรธมากเลย และกลายเป็นว่าบล็อกเกอร์คนนี้เป็นแฟนของถังหนิง ตอนนี้แฟนคลับของทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันใหญ่เลย แฟนคลับของถังหนิงก่อความรุนแรง แฟนคลับของลู่ฉานฉานได้รับบาดเจ็บสาหัส แฟนคลับของถังหนิงพูดว่า account ของแอนดี้แฟนถูกแฮ็ก แต่แฟนคลับของฉานฉานไม่เชื่อ พวกเขาเถียงกันในโลกออนไลน์ ก่อนจะมาต่อสู้กันจริงๆ แฟนคลับบางส่วนของฉานฉานได้รับบาดเจ็บสาหัส นี่มันยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีกครับ ถังหนิงอาจจะเจอปัญหาได้ถ้าทั้งหมดนี้กลายเป็นข้อเท็จจริง ตอนนี้ฉานฉานแจ้งไหหรูผ่านทีมงานแล้วด้วย งานแสดงในส่วนของเธอกำลังเสร็จแล้วครับ แต่เธอต้องการถอนตัว